ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้ว หน่วยวันเข้าพรรษา วันนี้เราจะเรียนเรื่องกิจกรรมที่มักทำในวันเข้าพรรษา ประจำวันศุกร์ที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พร้อมแล้วก็ไปดูเลยค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนั้นเด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองให้ห่างไกลโควิด โดยการใส่แมสก่อนออกจากบ้านและล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ ในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษา เป็นวันพระใหญ่ส่วนมากประชาชนทั่วไป หนึ่ง มักไปทำบุญที่วัดหรือตักบาตรทำบุญ สอง ฟังเทศน์ฟังธรรมไปวัดเพื่อฟังพระเทศนาจะได้จิตใจผ่องใสนะคะ สาม บางคนก็ไปทำบุญโดยการปล่อยนกปล่อยปลา แต่เวลาส่วนกลางคืน ส่วนกลางคืนประชาชนก็จะไปเวียนเทียนกันที่วัดนะคะ เพื่อ การเติม แสงสว่างให้กับชีวิตของเรานะคะ การเวียนเทียน เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการติดเชื้อโควิดที่มีคนชุมนุมกันเยอะๆ นักเรียนสามารถเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเวียนเทียนทางด้านออนไลน์ได้เลยค่ะ ตามเว็บไซต์นี้เลยนะคะ เพื่อป้องกันการหลีกเลี่ยงการติดเชื้อโควิดที่มีคนเยอะๆนะคะ โอเค ต่อไปคำศัพท์ท้ายหน่วยการเรียนค่ะ พูดตามครูนะคะ Buddhist Lent Buddhist Lent แปลว่าเข้าพรรษา Candle Candle แปลว่าเทียน Monk Monk แปลว่าพระสงฆ์ People People แปลว่าประชาชน Mature Mature แปลว่าวัดค่ะ งานศิลปะในสัปดาห์นี้ในวันที่วันศุกร์ที่ หก สิงหาคมนะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาททับภาพที่แตกต่างไปจากพวก มีกาน้ำร้อนอยู่สี่ใบ นักเรียนสังเกตสิคะสี่ใบ มีใบไหนที่แตกต่างจากเพื่อนบ้าง ใบไหนคะ นักเรียนช่วยคุณครูดูหน่อยนะคะ อ๋อ ใบที่สองถูกต้องค่ะ เพราะว่าใบที่สองหันหน้าไปทางด้านซ้ายมือ ส่วนใบที่หนึ่ง สาม และสี่ หันไปทางด้านขวามือนะคะ โอเค นักเรียนทำต่อด้วยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีชมพู วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนพยัญชนะ ภาษาไทยตัวบอใบไม้ทับถมค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดเล่มสีแดงคัดกอไก่ วันนี้เราเขียนพยัญชนะตัวรอเรือพายไปค่ะ แบบฝึกหัดเล่มสีแดงภาษาอังกฤษ Big and Bold วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนตัว N N พิมพ์ใหญ่แล้วก็ N พิมพ์เล็กนะคะ แบบฝึกหัดคัดตัวเลข วันนี้คุณครูให้นักเรียนเขียนเลขสี่อาราบิกค่ะ อย่าลืมระบายสีรูปไก่กับลูกเจี๊ยบให้คุณครูด้วยนะคะ โอเค อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ คุณครูลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ